บุ๋มบ่สำบายอีหลีไอ้แบงค์เมื่อกี้บุ๋มก็ลุกขึ้นมากินยา กินน้ำแล้วก็นอน
โอ้ย ไป หมู่อ้ายมันมา ไปเตรียมกับข้าวกับน้ำเอาถ้วยเอาจานออกไป
ไอ้แบงค์ บุ๋มบ่สำบายอีหลีอ้าย
โอ้ยบุ๋มอย่ามาสำออยหลายหมู่อ้ายมาก็ต้องให้ความสำคัญมันแน่ ไป มามามาลุกลุกลุก อย่าสิมาไอออกคอกคอกแคกแคกมามามา เฮ้ยภาษาสมีนึง ตามเข้ามาเลยเพื่อน
เพื่อนตัวบ่
แมนตามมาเลย
โอ้เพื่อนตัวคืองามแต่วะ
เดี๋ยวขึ้นทางเฮียนก่อน
ไป
มาตามเข้ามาเลยเพื่อน นั่งก่อน
ขอบใจหลายๆเพื่อน
นี่ล่ะเฮือนเฮาเฮาอยู่กับเมีย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้เมียเฮาเนี่ยเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้พวกโตกิน
โอ้ก็ดูแลดีแท้วะ
เอาหมู่นี่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ของแท้วะ
เฮ้ยบ่แม่นของปลอมจังได๋พวกโตสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนฮักเฮาเฮาต้องดูแลอย่างดี
เออ
เดี๋ยวพวกโตนั่งถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาสิบอกเมียเฮามาเฮ็ดกับข้าวให้กิน
เอา
เอาเปล่าเด้อ
เออ
หมอนี่คือเนาะ
เออ
ไว้ใจได้วะ
แม่น มันให้ใจมาเฮาก็ให้ใจกลับ เออเข่าท่าเว้ย
บุ๋ม เตือน บุ๋ม
มันหยังไอ้แบงค์
คือจังได๋มานอนแนวนี้
บุ๋มบ่สำบายจ้ะ
บ่สำบายจังได๋มื้อเช้าก็ยังดีๆอยู่ ไป หมู่อ้ายมา ไปเฮ็ดกับข้าวให้หมู่อ้ายมันกิน
บุ๋มบ่สำบายอีหลีไอ้แบงค์เมื่อกี้บุ๋มก็ลุกขึ้นมากินยา กินน้ำแล้วก็นอน
โอ้ย ไป หมู่อ้ายมันมา ไปเตรียมกับข้าวกับน้ำเอาถ้วยเอาจานออกไป
ไอ้แบงค์ บุ๋มบ่สำบายอีหลีอ้าย
โอ้ยบุ๋มอย่ามาสำออยหลายหมู่อ้ายมาก็ต้องให้ความสำคัญมันแน่ ไป มามามาลุกลุกลุก อย่าสิมาไอออกคอกคอกแคกแคกมามามา เฮ้ยภาษาสมีนึง มาเฮ็ดกับเขามา นั่งลง มีอย่างกินแน่ล่ะ ใส่กับข้าวคือบ่เห็นมี
บ่มีดอกอ้าย บุ๋มบ่ได้ไปตลาดจ้ะ ก็มีแต่ผลไม้นี่แหละ ไอ้แบงค์เอาไปให้หมู่กินก่อนได้บ่
บุ๋ม อยู่เฮือนจังไดบ่เตรียมอาหารไว้ ตลาดก็คือบ่ไป
บุ๋มบ่สำบายจ้ะไอ้แบงค์
แล้วอ้ายพาหมู่มาเฮียนบ่มีหยังให้มันกินอยากอายมันบ่มันเป็นหมู่ฮักของอ้ายเด้ อิหยังผลไม้ ผักเหี่ยวๆ เป็นมียิ่งจังไหนวะ บ่เตรียมกับเขาไว้ ใส่เงินเอามา
เงินก็บ่มีจ้ะ บุ๋มบ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยบ่มีเงิน
โอ้ยบุ๋มเอ้ย เฮ้ย ซ้ำอ่อยคักวะ
ไอ้แบงสิไปไส
ไปใส่ก็ได้ไงแล้ว
ท็อป
เออ
ตัวว่าบ่แบ่งสิเฮ็ดหยังให้เฮากินวะ
โอ้ยยังก็เฮ็ดถอหิวแล้วเว้ย
เฮาได้กินต้มไก่วะเฮ้ย
เฮาว่า ต้มปลาเว้ย
ต้มไก่
ก็ยังว่าต้มปลา
ต้มไก่ อ่ะ
เออใช่วะ
ขอโทษด้วยเพื่อนที่เฮ็ดให้ถ่าดน
อ่ะ
พอดีว่า เมียเฮามันบ่ได้ไปตลาดว่ามันป่วย ก็เลย บ่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้
อ๋อ มันว่าจังสั่นไปมันตัวกันต้นหมอนี่
เฮาบ่ได้ตัวต้องขอโทษหลายๆวะ
เอ้ยอย่าว่ามันเถอะ ให้โอกาสมันเนี่ยเทื่อหน้าก็มี
อ๋อ
เอาสิ จังไดพวกตัวสองคนก็มาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาพวกตัวสองคน ไปกินข้าวอยู่ในอำเภอพอดีว่าเฮาฮู้จักร้านหลายร้านอยู่เดี๋ยวเฮาเลี้ยงเอง
เว้าถึกใจว่ะ
เออแบบนี้ตัวมันจะเข้าท่าเฮาสิไปหาผู้สาวนำ
ได้บ่มีปัญหาคันพวกตัวอยากกินหยังนะร้านอยู่ในอำเภอเนี่ยเฮาฮู้จักหมดเลยตัวอยากกินหยังสั่งได้เลย
ต้มปลาต้มปลา
ต้มเป็ด
เอ้ย
เอ้ย
ไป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  หมอนี่มันครบได้เด้
เออ
จริงใจว่ะ
อืม
แน่นอนอยู่แล้วสลับมูเนี่ยมาอันดับหนึ่งเรื่องอื่นเฮาบ่สนใจ
อ๋อ
ของแท้ว่ะ
คักปลาต่อหิว
ไป
ไป ทานเนี่ย
ไอ้แบงไปไสน้อ
<coughs> นี่แหละ ที่หน้าตรงหน้าเฮาเนี่ย ผมสิขายให้ครับ
บรรยากาศดี ที่รักว่าจังไดมักบ่
ก็มักอยู่ ไว้เฮ็ดบ้านพักตากอากาศนี่ สุดยอดเลยแหล้ว
แล้วหมู่โตสองคนน่ะสิขายจังได
ที่หน้า2 ไร่ไร่ละแสนกับ200,000คุณผู้หญิงไหวบ่
2 ไร่ 200,000ก็ลดให้จักหน่อยนะ
โอ้คุณผู้หญิง ที่บ้านนอกบ้านหน้าเฮา200,000เนี่ยถือว่าถูกสุดและเด้ ถือว่าซอยกันเนาะ
ที่รักว่าจังไดเขาขาย200,000
200,000ก็ตามนั่นละ
ถ้าสั่นเฮาสองคนน่ะเอาเด้อแล้วก็เรื่องเงินน่ะเดี๋ยวสิจัดการให้ เราโฉนดที่ดินล่ะ
โอ้ยบ่ยากคือกันครับเดี๋ยวเฮาสองคนจัดการให้ครับ
ดีเลยถ้าสั่นเฮาสองคนน่ะขอโตกันเด้อ
บ่ได้ส่งนะครับ
จ้า
ครับ
ครับ
ไปทางไหนล่ะ
ไปทางนี้
พักนะครับรถดีๆเด้อ
จ้า
โทนี่ เขารวยแล้ว เขามีเงินใส่แล้ว
แมนว่าเพื่อน ต่อไปนี่เฮาสิเอาเงินไปใส่ต่อยอดเฮ็ดธุรกิจอีหยังก็ได้เด้
อิหยังวะ
ไอ้แบงเป็นอีหยังจ้ะ
ไอ้คือเจ็บท้องวะ โอ้ย
บุ๋มว่าอาการเก่ากำเริบแน่ๆเลย ข้าสั่นขึ้นไปพักข้างบนก่อนไป
มันคือปวดแห้งเถอะวะ
ไปขึ้นไปพักข้างเทิงก่อนจังไปเฮ็ดธุระข้างนอกไปอ้ายไป เร็วๆเร็วๆไหวบ่ล่ะ ค่อยๆค่อยๆมามา มามา โอ้ยอ้าย
คือปวดเถอะวะ
ค่อยๆย่างเด้ออ้าย ไอ้แบงค์เดี๋ยวอ้ายนอนพักก่อนเด้อถ้าอาการดีขึ้นเราจะไปเฮ็ดธุระข้างนอก
ตอนนี้ไอ้คือเจ็บท้องเถอะวะ ไอ้ว่า สงสัยโรคประจำตัวเก่าไอ้วะ
ข้าสั่นเฮาไปหาหมอบ่อ้าย
สิไปหาหมอจั่งไหนบุ๋ม เงินไอ้ก็บ่มี คันไปหาหมอ ค่าใช้จ่ายก็หลายบาทอีก
ข้าสั่นไปยืมหมู่ดีบอ บุ๋มได้ข่าวว่ามันขายที่ได้
เออ บักท็อปบักโทนี่ อ้ายเคยได้ยินมันเว้าอยู่ว่า สิมีคนมาซื้อที่ น่าสิมาซื้อมื้อนี้แหละ อ้ายว่ามันน่าสิซอยอ้ายอยู่ ก็ซั้น ลองไปยืมเงินเบิ่งเนาะ
จะอ้าย นอนพักก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจังไปเนาะ
คันพักบ่ไหว ต้องไปตอนนี้เลย
ไหวอยู่บ่อ้าย
บ่ไหวก็ต้องไปอะ
เอาสั่น ค่อยๆจ้ะ โอ๊ยค่อยๆอ้ายค่อยๆ
โอ้ยรถเขาเป็นหยังท็อป สิบ่ได้ซื้อคันใหม่ซะบ่นี่
เพราะว่าล้อหลังมันแล่นเร็วกว่าล้อหน้าเด้หมู่
สัมพ่อล้อหน้าแรงบ่ทันล้อหลัง
ว้าย
ว้าย
โอ้
โอ้ย
ยมีแต่แนวเว้ย
เอ้าแบง
ไปเบิ่งไปเบิ่งอิหยังเนาะบาดนี้
เป็นหยังคือส่งเจ็บๆมาหาหอดเฮือนนี่
พอดีว่า เฮามีธุระหน่อยหนึ่งว่าเพื่อน
มีเรื่องอีหยังล่ะบัดนี้
เฮาบ่สบายว่าเพื่อน เฮาเจ็บท้อง ย้านเป็นโรคประจำตัวอยู่ เฮาต้องไปหาหมอ แต่ตอนนี้เฮาบ่มีเงินจักบาทเลย เฮาได้ข่าวว่าพวกโตสองคน ขายที่ได้ ก็เลยอยากมาขอยืมเงินแหน่จักก้อนน่ะนะ
โอ้ก็ว่ามันเรื่องอีหยังก็แค่เรื่องเงินเอง มันบ่ใช่ปัญหาดอกเพื่อน แต่ว่าที่มันติดปัญหาคือ เฮาให้ยืมบ่ได้
เอา คือว่าจังซั่นล่ะเพื่อน ซอยเฮาแหน่เด้อ
เฮาเป็นหมู่กันกับแม่นเด้อเว้ย แต่เรื่องเงินนี่อย่ามาคุยนำกัน มาทางใดก็กลับไปทางนั้นซะ
ขอลองเถอะจ้า จำเป็นต้องใส่เงินอีหลี คันบ่มีเงินเนี่ย ก็บ่ได้ไปหาหมอ
เพื่อน เฮาไหว้ซะ ซอยเฮาแหน่
บ่ต้องมาไหวซุมเฮาให้ใจอ่อนหรอก เรื่องเงินน่ะมันบ่เข้าไผออกไผดอกแบง
เออ
เฮาว่าโตมาทางไหนโตกลับไปทางนั้นเลย
จังใดเฮาก็เคยเป็นหมู่ฮักกัน เคยสัญญานำกันว่าสิบ่ถิ่มกัน พวกโตจำได้บ่
ก็ฮู้จักกันมาโดนแล้วแต่น้อยจนใหญ่ปานเนี่ย เฮาว่าเฮามาสัญญากันซะ บ่ว่าผู้ใดสิตกทุกข์ได้ยากอีหยังเนี่ยพวกเฮาสามคนก็สิซอยเหลือกัน
คือเว้ย
อะ เฮาแบ่งท้องทุ่ง ขอสัญญากับพวกโตสองคน บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น ตกทุกข์ได้ยาก เฮาสิบ่ถิ่มกันตลอดไป
เฮาโทนี่เด็กบ้านนา กสิสัญญากับพวกโตสองคนคือกัน ต่อไปเนี่ย เฮาสิเป็นหมู่กันตลอดไป
ท็อปบารมี สิเป็นหมู่ โตสองคนตลอดไปคือกัน เย้ หมูหักหมูหัก
เฮาสิขอเตือนโตเป็นครั้งสุดท้ายเด้อ โตมาทางไหนเฝ้ากลับไปซะ ไป
อ้าย เฮากลับเถอะจ้ะ ไป บ่เป็นหยังดอกไป
บุ๋ม อ้ายคือเจ็บท้องแท้วะ
ไหวบ่ละอ้าย
บ่ไหวก็ต้องไหว แต่มื้อนี้อ้ายเสียความรู้สึกกับหมู่แฮง หมู่กันแท้ๆ เคยสัญญาว่าฮักกัน แต่พออ้ายเดือดร้อน ขอยืมเงินก็บ่ให้อ้ายยืม
เอาจั่งซี้บ่ล่ะจ้ะ หนูมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง เอาเงินบุ๋มไปก่อน สิได้มีค่ารักษาพยาบาล
มันสิดีอยู่บ่บุ๋ม
ดีอยู่ อ้ายบ่ต้องคิดมากดอก
กะซั้น อ้ายขอบใจบุ๋มเด้อ ที่ดูแลอ้าย ซอยเหลืออ้ายตลอดเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้อ้ายฮู้แล้วล่ะ ว่าหมู่อ้าย บ่ได้ฮักอ้ายอีหลี มันก็แค่หวังกิน หวังเที่ยว แต่คนที่ฮักอ้าย ก็คือบุ๋ม คนในครอบครัว ต่อไปอ้ายสิจำเป็นบทเรียน อ้ายสิบ่เห็นไผดีกว่าบุ๋ม บุ๋มยกโทษให้อ้ายได้บ่
บุ๋มยกโทษให้อยู่จ้า กะเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ เฮาก็ต้องซอยเหลือกันแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ กะซั้น พาอ้ายไปหาหมอแหน่
ไปไป